สวัสดีค่ะ มาพบกับเราช่องน้องเพิ่มพูน Channel สวัสดีแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านด้วยจ้าเด้อ เอ้า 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 เป็นอะไรลูก ตกใจพี่ลานะคะ ไม่ได้ ไม่ได้เล่น เล่นนานแล้วค่ะแม่แม่ เออ ก็ได้เล่นนานแล้วเนาะค่ะเนาะ เอ้า เอ้า <laughs> ตกใจนะคะ ตกใจ ตกใจพี่ลา แต่ก่อนชอบมากๆนะคะแม่แม่ ชอบมาก ชอบพี่ลาเป็นเพื่อนนะคะ แต่ก่อนไม่มีเพื่อน พอไปอยู่ซุ้มเขียว ไม่ได้เล่นกับพี่ลา ตกใจเลย เอ๊ะ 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 <laughs> เพิ่มเอ้ย เป็นไร ตกใจพี่ลา แต่ก่อนก็มีพี่ลาเป็นเพื่อนเองลูก ตกใจทำไม แม่ทองคูณนะคะ อ้วนแล้วนะคะแม่แม่ ขอบพระคุณคุณแม่ที่เข้ามาอุดหนุนผลไม้ป้อนแม่ทองคูณนะคะ ให้บำรุงน้องเพิ่ม นู้นนะคะ โอ๊ย พี่ลาเนมตาละห้อยเลยค่ะ ทำไมมันมาเล่นกับหนูเนี่ย เพิ่ม ไปเล่นกับพี่ลาสิ เอ้า บอกเอาเลยเด้อค่ะ แต่ก่อนนี่สุดยอดชอบมากนะคะ ตั้งแต่ไปอยู่ซุ้มเขียวไม่ได้เล่นนานลืมพี่ลาไปแล้ว เพิ่ม ทำไมหนู หนูลืมพี่ลาเหรอลูก นู่นพี่ลาอยู่นู่น บ่เอาเลยเด้อค่ะแม่แม่ ไม่สนแล้ว ไม่สนพี่ลาแล้ว โอ้โห ใส่ถุงเท้า ใส่ถุงเท้าสีอะไร สีเทานะคะวันนี้ ใส่ถุงเท้าสีเทา เอาเพิ่มไม่เอาจริงๆนะคะ ไม่เอาพี่ลาจริงๆ ไปวะ ไปวะหนู เอ๊ะ เอ๊ะ ทำปากแมบแมบ หนูไม่อยากเล่นกับพี่ลาแล้วนะคะ หนูมี หนูมีเพื่อนหลายเลยเด้อครับ หนูมีพี่โน แทนพี่ลาแล้ว หนูมีพี่บัวบาน พี่ชื่น อยู่ที่ซุ้มเยอะแยะ ไปวะเพิ่มนู่นพี่ลาอยู่นู่นลูกไปสิ ไปแล้วนะคะแม่แม่ไปแล้ว <laughs> ไปแล้วนะคะ ดูดูจะทำยังไง พี่ลาก็มองตาแล้วห้อย โอ๊ยโอ๊ยจะตกใจพี่ลาอีกหรือเปล่า หูเพิง เอา ทักทายกัน เอ้าเธออยู่ไหนมาเพิ่นว่า พี่ลา เราไปอยู่ซุ้มเขียวแล้ว พี่ลาเหงาไหม เธอไปอยู่ไหนมา เราไปอยู่ซุ้มเขียวแล้วนะ ถามกันเด้อค่ะแม่แม่โอ้ยโอ้ยโอ้ยถามพี่ลา <laughs> ถามกันรู้เรื่องเลยนะคะ ถามแล้วก็เหยียบ เหยียบแล้วก็เตะ เตะ โอ้ย โอ้ยพี่ลาเละแล้ว โอ้ย <laughs> พี่ลาเละ เละแน่ๆ เอ้า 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 เมื่อกี้ก็ยังถามดีๆ ยังกลัวๆกล้าๆ เอ้า เอ้า ทั้งเตะทั้งเหยียบ ตายแน่ๆพี่ลาวันนี้ ตายแท้ เฮ้ย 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 ไหนเนาะค่ะเนาะ ไปทางไหนแล้ว <laughs> อยู่ทางนู้นนะคะ โน่ โน่ อืม ทั้งเตะ เอ้า ทั้งเตะ ทั้งเตะ ทั้งบีบคอ ทั้งเหยียบคอ ตายแล้ว เวลาตายสะละเงง <laughs> เรื่องขาซ้ายขาขวาไว้ให้หนูเอง หนูเป็นมวยแล้ว อุ้ย นอนกกแล้วนะคะ นอนทับแล้ว นอนทับแล้ว เออ เออ ขาหน้า ขาหลัง ออกไปแล้วพี่ลาออกไปถึงนู่น โอ้โอ้โอ้ วิ่งมาแล้วนะคะแม่แม่ โอ้ยเพิ่มเอ้ยเพิ่ม ตกใจอะไร ตกใจพี่ลา นู่นพี่ลาไปอยู่นู่นแล้ว พี่ลาตายซะละเงง ไปเอาอีกเร็ว นู่นอยู่นู่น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  ไปแล้วลูก พ่อเอาน้ำลดให้หน่อย เดี๋ยวพ่อไปลดน้ำให้ เร็ว
ไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวจะได้เดินทางต่อ
อาบน้ำให้ เอาน้ำ สาดน้ำให้น้องก่อนนะคะ น้องร้อนแล้วครับ
เฮ้ยอะไรวะเดินตามหลังพ่อเลยเว้ย
พ่อครับผมร้อนแล้วครับ อาบน้ำให้ผมหน่อย
ครับครับเดี๋ยวพ่อจะไปอาบให้อาบให้จะพาเดินทาง เราจะกลับซุ่มหลังคาเขียวกันแล้ว
<coughs> ไปอาบน้ำกับพ่อไปลูกไป กินน้ำด้วยพ่อผมกินน้ำด้วย เพิ่นหมักเด้ ไหนเอาเอาเอาใช้ใช้เกียร์ถอยทำไม เอาเดินหน้าแล้วก็ถอยหลัง เอาเอาเอาทำไมใช้เกียร์ถอย เออใช้เพิ่มนี้ใช้ได้ทั้งเกียร์ถอยทั้งเกียร์ เกียร์ว่าง ยืนแล้วนะคะยืนนิ่ง อืมดูดูท่านะคะแม่แม่ดูท่ายืนนะคะ เออมีความสุขมาก เอ้ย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  ใส่ทั้งเกียร์ถอย ใส่ทั้งคันเร่ง
อ่าแม่ก็หิวน้ำแล้วเนี่ย โอ้ย
อืมมากินด้วยกัน
โอ้กินด้วยกันสิ อ้าวอ้าวอ้าว จะดึงหรือไม่จะดึงโอ้ยเนาะ
จะดึงสาย
เอาเอาเอา
กวนนะคะ
ใจเพิ่มแบบนี้ไม่ได้กินสักคนเลยเดี๋ยวนะ
กวน อือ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 เอามาให้หนูเลย
ไม่ยอมไม่ยอม
เอามาเลย อือ โอ้โอ้ โอ้
ไม่ยอมไม่ยอมเอาเอา
โอ้ <laughs>
ใส่เพิ่ม
หนูจะดึงเอง
เอาดิเอาดิ
พ่อไม่ให้หนูเนาะพ่อไม่ให้หนู
เดี๋ยวก่อนให้เดี๋ยวพ่อให้เดี๋ยวพ่อ
แม่ทองคูณกินน้ำนะคะ
ใจเย็นๆ
กินน้ำอย่างอร่อย กินของหวานแล้วก็หิวน้ำนะคะแม่แม่ กินกล้วยกินอ้อยต้องกินน้ำด้วยนะคะ หวานมาก
อืมเพิ่ม อุ้ยเนาะ ตักแล้ว คุณตักแล้ว
แม่ทั้งลูกญาติกันเด้อค่ะนี่
โอ้ดูดู ดูแม่ไม่ดึงลูกเอา
เอา เอา
ลูกดึงแม่เอา
เอา เอาใส่ปากให้แม่ทองคูณสิ
ไม่ได้ลูกมันดึง
ลูกดึง ไม่เอาสายยางใส่อะพ่อ หนูกินด้วย ให้หนูกินด้วย
แม่กินด้วยลูกแม่กินด้วย
เอาให้แม่ทองคูณกินให้อิ่มก่อนพ่อ
เออให้แม่ทุกคนกินเลยเนี่ย แต่เพิ่มก็ได้กินแล้วเนี่ยเมื่อกี้
คาบสายยางเลยแม่ทองคูณ ให้คาบก็ไม่คาบ
ไม่ได้หรอกแค่เพิ่มดึง
ใช้เพิ่มดึง
ลองดูก็ได้เอาถ้าไม่เชื่อเอา
เพิ่มนี่สุดยอด
อ่ะไป ฮึบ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 เนี่ยเอ้ย
เอาเอา
เอ้ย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 ขาดขาดขาด
เอาขาดสายยางปูเด้อเพิ่ม
เติม
เอาเอา
เติมแล้วพอแล้ว
เอาเล่นชักเขยอเอา
เอ้ยเนาะดู ไม่เอาใช่เพิ่มไม่เอาใช่เพิ่มครับไม่เอาครับ ไม่เอาลูกไม่เอา
เล่นชักเขยอกันแล้ว
เอาอย่างนี้ดีกว่า กินเป็นหรือเปล่า อ่ะอย่าเพิ่ม กินสายยางสิกินเป็นหรือเปล่า โอ้ยเนาะ
คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะค่ะเนาะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้อง เพิ่มพูน Channel ด้วยจ้า สวัสดีจ้าขอบพระคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะขอบพระคุณจ้าสวัสดีจ้า